ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านน้องหนูดีคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่มาตามหาตัวดีตัวเด็ด ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเมื่อนี้ก็มาตามต่อเลขฮานอยหรือว่าเลขลาวเนาะค่ะซึ่งมือเลขลาวออกเนาะค่ะมือวันพุธ ก็ได้ แปดเจ็ดเจ็ดแปดเต็มๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขน้องเพิ่นมันมีหน่อยหางเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามารถที่สิตัดหน้าตัดหลังได้เนาะค่ะสำหรับเลขฮานอยเมื่อวานนี้ก็รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องค่ะหนึ่งหกหกหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องก็ดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะ ผู้ที่เป็นแฟนคลับของน้องหนูดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็ได้โชคได้หมาน เลี้ยงมือติดๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ขอแสดงความดีใจเนาะค่ะพี่น้องกับพี่น้องป้องไปเนาะค่ะ สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ยังบ่ได้เนาะค่ะก็อย่าลืมอย่าพลาดติดตามต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อได้โชคได้หมานเนาะค่ะเพิ่นถือได้เฮาก็สิบ่ถือได้บ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เนาะค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องมักกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะทางช่องเสนอไปวิเคราะห์แล้วเออมักกะลงทุนบ่มักกะผ่านป้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกะฝากไว้พิจารณาเลขฮานอยลาววันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ให้ได้โชคได้มันนำกันเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับผู้ใดที่เดินทางมาบ้านน้องหนูดีเนาะค่ะมือสิบหาคำ มือสิบหาคำทั้งหนานี่เนาะค่ะ อาจจะได้เห็นของดีเนาะค่ะเดินทางมาได้เลยเนาะค่ะสิบหาคำเนาะค่ะพี่น้องเนาะบุญภาวาสนามีอาจจะได้เห็นน้องสินใจกับสีโหเนาะค่ะพี่น้องค่ะ น้องๆอาจจะออกมาใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ตามต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขลาวฮานอยพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีจ้าน้องหนูดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
จ้า
โอ้ดีใจน้ำ เอฟ ซี นะลูกเนาะเมื่อวานเนี่ย
จ้า
ได้หนึ่งหกเต็มเต็ม
จ้า
เมื่อก่อนหันกะเลขเล่าเขาเต็มเต็มเนาะลูกเนาะ
จ้า
แปดเจ็ดเจ็ดแปดเนาะ
จ้า
ให้ว่าไม่ต้องกลับยากเลยเมื่อเลขเล่าเนาะ
จ้า
เลขเวียงว่างอีพอปูพลงคนก็เลยว่า แอดว่าสิมันทาง เล่าหลายเพราะว่าอีพอปูเพิ่นอยู่ฝั่งนั้นอยู่แล้วฉันห่วยเริ่มสิเข้าขึ้นแล้วตัวบัด
จ้า
โอ้นี่หอดขนเข้าเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี่ โอ้ก็แปลกเลยนะลูกเนาะอืมเริ่มสิออกหนวดออกเข้าแล้วพี่น้องสินไส้ก็ได้โนดีก็ได้ ค่ะวันนี้แม่พรเดินทางมาเมื่อนี้ก็สีมาขอ เลขห้าน้อยกับเลขลาวคือเก่า
จ้า
ฝากตอน เอฟ ซี ได้อลูกเด้อ
จ้า
อ่าก็ดีใจนำ เอฟ ซี เนาะลูกเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่เดินทางมาเยี่ยมมายามเนาะค่ะเมื่อวานนี้ก็มาหลายอยู่ได้แมันบ่
จ้า จ้า
เมื่อวานนี้เพิ่นก็มีข้าวสารอาหารแห้งมีหน่อไม้เนาะ
จ้า
มีแนวอยู่แนว
บักฮุงบักนาวเนี่ยจ้า
เออบักฮุงบักนาวบักพริกมาฝากมาตอนเนาะก็ขอบคุณน้ำใจพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จ้า จ้า
คนไทยน้ำใจไม่เหือดหายเนาะลูกเนาะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณเพิ่นเนาะลูกเนาะ
จ้า จ้า
เพราะว่าสิข้าวสารอาหารแห้งเนาะข้าวเม็ดหนึ่งก็เป็นบุญเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องน้ำเด้อผู้ใดเบิ่งได้ชม บ่ว่าสิทั้งเป็นน้ำดำก็ดีเป็น ซอยอิฐซอยทรายก็ดีเนาะค่ะผู้ละก่อนสองก่อนก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาทุกๆท่านนะคะในสายทานน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องคนไทยไม่เหือดหายไม่แล้งน้ำใจเนาะค่ะก็คือคนไทย น้ำใจงามทุกทุกท่านเนาะค่ะค่ะบัดนี้
จ้า
แม่พรก็สิขอ ห้าน้อยกับขอเล่าเด้อมื้อนี้สองเด้ง
จ้า
ให้หนูดีบอก กาวสินไส้ไปเกี่ยวไปกอดไว้แน่นๆคือเมื่อวานกับเมื่อก่อนนี่เด้อลูกเด้อ
จ้า
ให้ว่าเมื่อวานกับเมื่อก่อนนี่รับทรัพย์เต็มๆค่ะ
จ้า
แม่พรก็ได้อยู่ดิ
ตั้งแต่เขาพรรษามาบ่ถือถึงมือเลยเด้
เออแต่เขาพรรษามาบอกถือทุกมื้อค่ะ ก็ได้เมื่อวานนี้ได้สิบบาทอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ดีใจพี่น้องค่ะได้สิบบาทก็ดีใจค่ะ ค่ะวันนี้ก็สิขอแนวทางฝากตอน เอฟ ซี เฮาลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
กายะวาจาติตังอหังวันทานคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิทุติยันติตังอหังวันทานคาธิปดีสีโทวิสุทธิเทวาปูเสมิเมตตาตันมหาทาโพปิโยทันทะปริตัง
สาธุ
สาเกกาเมเจจะรูเปริขีขาลจะเกจันนริเขวิมานีทีเปจันเจจะคาเมตารุวนะหะเนเนหาวัตถุหิเขเตกุมมาจานันตุเทวาสหราธาราวิสเมยักขานันธรรมนาคาติขันตาขันสิเกตังมุนิวาระสานังเสาโบเมสุขันตุธัมมังสาวนกาโรอยันทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันทันตาธัมมังสาวนกาโรอยันทันตา
สาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุสาธุ
เมื่อนี้วันนี้ข้าพเจ้านางสาวณัฐธิดาใจวงศาขอเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เทพบุตรเทวดานางฟ้าสิบหกสันฟ้าสิบห้าสันดินสิบสี่สันบาดาลปู่มันเอ้ยปุถการที่หนึ่งเอ้ยปุถการที่ห้าเอ้ยปุถการที่เก้าเอ้ยปู่ศรีโทนาคราชเอ้ยแม่ยามูเอ้ยแม่ยาศรีปทุมมาเอ้ยปู่นาคาเอ้ยยานาคีเอ้ยปู่นาคราชเอ้ยปู่ขาวเอ้ยยาทิเอ้ยปู่บุญมีปู่บุญมาเอ้ยเจ้าแม่ทงข้าเอ้ยปู่แก้วเอ้ยลูกซี่โฮสังทองสินใส่ลูกเต่าสู่คู่สู่องค์ครบเจ็ดสิบเอ็ดองค์เอ้ยเจ้าพุ่มเจ้าที่บ้านข้าพเจ้านางเศร้าณธิดาใส่วงศาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหกสามเจ้าแม่นางธรณีทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเมื่อนี้วันนี้ที่ข้าพเจ้าเนยน้ำแสงมาก็ดีที่ข้าพเจ้าเนยน้ำแสงมาก็ถือก็ขอโทษขออภัยที่ข้าพเจ้าบ่ได้เนยน้ำแสงมาก็ดีเมื่อนี้วันนี้ก็มีมนุษย์มาขอสู่ขอลาขอสู่ขอใส่น้ำลูกน้ำหลานข้าพเจ้าขอเชิญสินใส่เทียมเขาล่างแมวเชเตอร์จากเมื่อนี้วันนี้ขอเชิญปู่ศรีโทนาคราชลงออกกำแพงเพชรเจ็ดสันออกตู้ข้าพเจ้าด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
เจตนุกุตะคปายุกุนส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 นุกุนาคปายุกุนสนุกุนาคมายุคานุสนุกุตะคปายุกุนสนุกุตะคปายุกุนสนุกุตะคปายุกุนสนุกุนาคมายุคานุสนุกุตะคปายุกุนสนุกุตะคปายุกุนสนุกุตะคปายุคานุสนุคุณนาคมายุกุนสนุกุตะคปายุคานุสนุคุณนาคปายุกุนสนุคุณนาคมายุกุนสนุคุณนาคมายุคานุสนุคุณนาคปายุกุนสนุคุณนาคมาอิกินตนุคุณนุตตรียุคานุสนุคุณนาคยากุนุสนุคุตาคปายาคุณนาคมาอิกินตนุคุณนาคยายุคานุสนุคุณนาคปายุกุนสนุคุโนยุคานุสนุคุณนาคานุสนุคุณนาคยากุนุสนุคุณนายุคานุสนุคุณนาคยากุนุสนุคุณนาคมา
สาธุเด้อสินไส้เด้อ อ่าเดี๋ยวผู้สาวกำลังไปเอาน้ำดำอยู่ลูก
ครับผม
ผู้สาวกำลังไปเอาน้ำดำมาแต่ว่าอยู่ อืมเนี่ย
ยุคนุสนุคุนุตนุ
ค่ะก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านเป็นห่วงเรื่องเพิ่นกินน้ำดำเนาะค่ะพี่น้องเนาะเรื่องเพิ่นสันน้ำดำค่ะ กะเพิ่นสันบ่หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะมื้อละแก้วเนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณในความเมตตาสงสารแล้วก็ในความที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะทางล่างน้องหนูดีเนาะค่ะค่ะเพิ่นก็สันบ่หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะสันมื้อละแก้วค่ะพี่น้อง ด่างสินใส่สันเนาะ
ครับ
สินใส่
หลังสินใจพี่สั้นนะครับบ่แม่นหลังหนูดีสั้น
อ๋อสินใส่เอาไปเบิดเดือนบ่ลูก
ครับผม
เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นเป็นห่วงเรื่องเบาหวานลูกเบาหวานยันบ่ยันล่างเป็นเบาหวาน สินใส่เอาไปอันเบิดเด้อสันหั่น
ครับผม
อย่าเอาตกอย่าเอาค้างไว้น้ำล่างเด้อ ให้ว่าบ่บ่ไปไปไปอันยังก่อนล่ะเขาห้องยังก็ โล่งขะยังก็ที่เขาใส่ชุดขาวน่ะห้องว่างใดก็
สุดขาวนะครับผม
อ่าพวกชุดขาวน่ะพวกชุดขาวก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง
ครับผม
อืม สินไส้เห็นผู้สาวกินข้าวต้มพี่น้องค่ะอยากละบัด
อยากกิน
เออเดี๋ยวมื้อแลงสิซื้อมาฝากเด้อลูกเด้อ
ตั้งแต่เกิดมาสิ้นใจนะบ่ได้เห็นกล่องหนังสือจักเที่ยอยู่
โอ้กอง
เขามาไหม
กองข้าวต้มเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวแม่พรสิซื้อมาฝากลูกค่ะขากลับมาตอนแลงเด้อ
ครับผม
ข้าวต้มข้าวต้มครับ
ข้าวต้มครับค่ะข้าวต้มครับ
อยู่ในเซเว่น
ในเซเว่นค่ะข้าวต้มครับในเซเว่นเดี๋ยวสิมันอยู่ใน
โอ้ยเห็นเห็นเอี้ยกิน
หิวเมื่อไหร่ เออ
เห็นเอี้ยกินอยาก
เออหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะเดี๋ยวสิแวะซื้อมาฝากเด้อลูกเด้อ
ครับผม
เอาบัดนี้ขอโชคขอหมานนะลูกเนาะ
เอาสินใจ ว่าแม่นมนุษย์จะมาหาบ่ครับผม
แม่นอยู่ลูกถอยมาแล้วแม่นละแม่นคักๆละมนุษย์สิมาหาแล้วเด้อบาดนะ อ๋อสันนมเนาะค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้มื้อแลงก็สิแวะอันเลขเกตอยู่เพิ่นว่าตาห้องงอกแวะเลขเกตก็พาซื้อแต่อันจังซี่ล่ะซั่นเพิ่นว่าหอมผู้สาวกินต้มข้าวต้มคับค่ะพี่น้องเซเว่น ค่ะมื้อแลงเขาสิซื้อมาฝากมาตอนเพิ่นค่ะพี่น้อง เอาเอา สาธุสาธุนะลูกเด้อค่ะเอาขอโชคขอมานฝากตอน
ยตานุกุตะขปะยุกุนสนุกุตะขปะยุกุนสนุกุตะขปะยุกุนสนุกุตายุคนุสนุคุณนะขมายุกุนสนุกุตะขปะยุกุนสนุกุตะขปายะคุณนะขมา
ตามสเต็ป
ครับผม
ตามสเต็ปคือ
นาหน่อยคือจังเฮาเคยเอานี่แม่นมาครับ
แมนเอาเอาที่เฮาเคยเอาเนี่ยล่ะเพราะว่า เอฟ ซี เริ่มจับทางถึกแล้วลูกค่ะ
ครับผม
ผู้ลางคนเมื่อวานนี้หลุดก็ได้ได้ลูกผู้ลางคน
ครับ
อืม
ตาเอ้ยเอานี่ลงเดิดมาห่อนดอก
อืม
เปิดมนุษย์ออกมา
อืม
ละคอมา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 ลียุคนุสนุคุณนะคมายุกุนสนุคุตะคปะยุกุนสนุคุตะคปายุคนุสนุคุณนะคมายุกุนสนุคุตะคปะยุกุนสนุคุตะคปะยุกุนสนุคุตะคปายุคนุสนุคุณนะคายะกุนุสนุคุณนะคมายุกุนสนุคุณนายุคนุสนุคุณนะคปะยุกุนสนุคุตะคปะยุกุนสนุคุตะคปายุคนุสนุคุตะคปะยุกุนสนุคุตะคปะยุกุนสนุคุนุตนุ ยะตานุกุตากะปายูคนุสนุคุณนาขยากุณูสนุคุณนาขมายูคนุสนุคุณนาขยากุณูสนุคุณุตตรียูคนุสนุคุณนาขยากุณูสนุคุณนาขมายาคุณนาขมายุกุณสนุคุตาขปายาคุณนาขมายุกุณสนุคุณุสรูยูคนุสนุคุณนาขปายุกุณสนุคุตาขปาอีกินยูคนุสนุคุณนาขปาอีกินตนุคุตาขปา ยะตานุกุตาขปายุกุณสนุคุตาขปายูคนุสนุคุณนาขยากุณูสนุคุณุตตรียูคนุสนุคุณนาขยากุณูสนุคุณนาขปายาคุณนาคาลตลูคุณนาคาลตลูคุณุตตรียูคนุสนุคุณนาขปายุกุณสนุคุตาขปาอีกินยูคนุสนุคุณนาขปายุกุณสนุคุตาขปาอีกินยูคนุสนุคุณนาขยากุณูสนุคุตาขปายาคุณูสนุคุณนาขยาคนุคุณยูคุรูคุรูคุรูยูคนุสรีคุณุสรูคุณุสนุยูคนุสนุคุณนาขยาคุณูสนุคุตาขปายาคุณูสนุคุณนาขยาคุณูสนีคุณนียูคนุสนุคุณุสรูคุรูคุรู ยะตนุคุตาขปายิกินตนุคุตาขปา
สาธุสาธ
อันนี้ฟังอีพุอปูเด้อครับผม
จ้าสินไทยสาธุสาธุให้เพิ่นเฮงเพิ่นหมาน ค่ะ อันนี้ของเวียงวังอีพอปูสีสุดโธเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะ สองตัว สอง เจ็ดแปด สามตัวเอ้ยบอกนี่นะค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง <laughs> สามตัวพี่น้องค่ะสามตัวสองเจ็ดแปด สองตัวก็สิเป็นห้าหกค่ะพี่น้องอันนี้เวียงว่างอีพอปูเด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้ หน้าน้อยหน้าน้อยตามด้วยหน้าน้อย ของน้องสินชัยนะคะพี่น้องค่ะสองศูนย์ ถือบ่ลูก สองศูนย์ หกสองแปดค่ะสองศูนย์หกสองแปดค่ะพี่น้องค่ะมักจัดขัดผ่านคือตรงกับตัวฟันใดเมื่อคืนนี้เทนอผิดแต้มเดียวเด้อนี่ <laughs> ว่าจะบ่เบาสู่สินไฟฟังเด้อ
ว่าเด้อตาอีแม่เห็นหยังดุเห็นหยังหลาน
เออ
แม่เห็นหยังเมื่อคืนนะครับพ่อมลูกหลานเผาความฝันแม่อยู่
ค่ะ โอ้สิ นะสิร้อยเอาแขนแขนฉันได้เดี๋ยวนี้
แม่ฝันว่าจังไหนบอกออกมาด้วยครับ
<laughs> เอาพี่น้องค่ะวันนี้สิไฮเล่ค่ะ แปลให้ได้บัดนี้พี่น้องค่ะเขียนเป็นอีกตัวหนึ่งให้ ค่ะเอาค่ะมารับชมรับฟังน้ำกันเนาะค่ะเอาบัดนี้ขอพรน้ำสินไส้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม
ค่ะสินไส้ขอ
ยะตานุกุตะคะปะละกอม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 ะละโคอิกุอิสาละกียูคนุสนุคุณนาคปายูกุนสนุกุตายูคนุสนุคุณนาคปา มนุษย์เอ้ยให้มีมนุษย์มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแห้งโรคภัยไข้เจ็บขี้เนี่ยจันได้สิ่งหลายๆสิ่งใดชั่วๆโรคภัยไข้เจ็บขี้เนี่ยจันได้ขอปัดไปมีไกลๆๆเด้อเด้อมนุษย์เอ้ยขอมนุษย์มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนำกอบมนุษย์ด้วยเถิดมนุษย์ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังที่นั้นเงินทองกำแก้วได้มาเทมาอย่าขาดสายถือเด็กทุกหวยรางวัลทีหนึ่งสื่อตัวได้ก็ขอให้ปังปังเด้อเด้อมนุษย์เอ้ยขอบคุณที่พี่มนุษย์บ่ลืมสินใจเด้อครับมนุษย์ในนำได้ดีสู่ผู้สู่คนในครอบครัวของคุณแจ่มใสเจริญเจริญ
ค่ะมื้อนี้ก็เทิงลาวเทิงน้อยก็ให้ได้เป๊ะเป๊ะเลยนะสินไซเด้อลูกสาธ
ครับผมุ ขึ้นแม่
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดฝากตอนมื้อนี้เนาะค่ะห้าน้อยวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกห้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะอ่าค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าแอดมินบ่ลงวันที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะให้เบิ่งหัวกระดาษเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเบิ่งหัวกระดาษ ค่ะหัวกระดาษ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองห้าหกห้าวันศุกร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มีลาวมีห้าน้อยเด้อค่ะพี่น้องฝากตอนเนาะค่ะสำหรับเลขห้าน้อยค่ะพี่น้องค่ะหกสองแปดสองศูนย์ รูดที่สองกับศูนย์นะคะพี่น้องเด้อรูดที่สองกับศูนย์ค่ะสำหรับเลขลาวนะคะพี่น้องค่ะเลขลาวเลขประ ประเทศเพื่อนบ้านนะคะเลขบ้านอีพอปูสองเจ็ดแปดห้าหกรูดที่เจ็ดกับห้านะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสุขุสุขคนค่ะคิดยังก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองด้วยค่ะพี่น้องเด้อขอให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ